สวัสดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisornfamily นะฮะและตอนนี้ มาถึงแล้วนะฮะมาถึงแล้วมาถึง บ้านสวนพี่หนูนานะครับ สวัสดีครับแม่บ้าน นะฮะ โอ้โหพากัน จะปิ้งอะไรกันครับ <laughs> ก่อไฟ
ย่างปลา
จะย่างปลาเหรอ พี่หนูนาสวัสดีครับสวัสดีครับ
แกงเตย พี่อดิศรเคยกินแกงเตยไหม
เฮ้อไม่เคยกิน
นี่
เป็นยังไงอะแกงเตย
ไม่เคยกิน
โอ้เมนู น่าอร่อยนะฮะ สวัสดีครับ
อายุเคยกินแต่คนที่บ้าน
อื ม อืมโนอาครับผมแล้วยังกินพี่หนูนา
แกงเตย
แกงเตย ในขอดูหน่อยไม่เคยเห็นนะ เป็นจังใดวะ เอ้ามันคือคล้ายๆหน่อไม้
อืม
มันเป็นหน่อไม้ส้มๆหรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่เหรอ
เป็นเตย
เตยเตยเตยอันเขียวๆนะบอ มันเป็นเตยแบบใดครับนะมีอันนะบอครับ
เป็นน้ำ
เออข้อเบื้องเนี่ย
เอาให้เบิ่งสั้นน้ำ
นึกภาพไม่ออกเตยเตยแล้วเข้าใจว่ามันเป็นเตยหนาม เตยหอมเตยอะไรประมาณนี้นะฮะ นึกภาพไม่ออก แต้มสวัสดีครับ น้องหนวลมาดีจ้ะ หืม
หนูอาใจเย็นลูก
หืม อืม โนอาอยากเล่น
ออกมาลินน้ำมู
อยากเล่น
ผ่านบ้านนายอเคยเห็นไหม
อ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้แล้ว
อันนี้มันเตยหนามตามข้าง
ข้างรั้ว
นา
ใช่แล้ว
สมัยก่อนทางไอ้บ้านดอนหมูอ่ะทางผ่านนาผมนะเยอะ
เยอะ เยอะ
คือมันจะเป็นป่าน้ำเตยเลย ก่อนที่เขาจะ
ใช่
ก่อนที่เขาจะทำถนนไอ้ลาดยางนะแต่ก่อนมันเป็นถนนแดงและน้ำท่วมประจำแล้วข้างๆอ่ะมันจะเป็นกอเตยแบบนี้
เอ้ยแต่นะว่าดีนะเอามาปลูกเนี่ยกันขโมยกันอะไรได้ด้วย
แถวบ้านดอนหมูน่ะเยอะ
เออ
ที่ทางผ่านไป
ครับ
เที่ยวดอนน่ะเยอะ
เออแล้วคราวนี้คือ ไอตัวอ่อนมาเนี่ยเอามาแกง
ใช่
ส่วนตัวหนาอันที่มันเป็นน้ำน้ำนะก็คือตัดทิ้ง
เอาออก
<laughs> พี่หนูนะ พอเห็นอันนี้ปุ๊บอ๋อนี่
บอกแล้ว
<laughs> น้ำนี่
ให้พ่อนาวไปกินกับปลาร้าสับอยู่
อ๋อเหรอคุณน่ะนี่นะฮะ FC ทางบ้านเรานึกภาพอ๋อออกเลย
รู้แล้ว มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
<laughs> อันน้ำหนามนี่แหละครับแต่ว่าถ้าถามว่า
ดอกมันหอมนะ
ไม่คือบางทีมันก็เป็นวัชพืชนะถ้าเรามองว่าเป็นอันนั้น
บางคนก็จะคิดว่าเหม็นแต่บางคนก็หอมดอกมัน
ใช่
อันนี้น่ะไม่เคยมีดอกเพราะว่ากินประจำ
อ่ะ ลืมดมดู
อ๋อมันก็เลยดอกมันก็เลยไม่ออกเลย
ใช่
มันกลิ่นมันไม่มีอะไรนี่เฉย
มันไม่หอม
ๆมันธรรมดาใช่ไหมครับ
นี่ถ้ากินดิบมันก็กินได้
เหรอ
กินดิบกินกับปลาร้าสับเห็นพ่อมากินอยู่
อืม
กินดิบก็ได้
นางเห็นแล้วนางก็
อ๋อ
น้องอ้ออยู่ตรงนี้เอง
นี่เพื่อนกินให้ดูนะครับ
เนี่ย
มันรสชาติเป็นยังไงชิมหน่อย <laughs> ต้องลอง
เหมือนยอดมะพร้าวไหม
นี่นะฮะ มันก็ไม่มีรสชาติมันก็อ่อนๆธรรมดา ไม่ได้หวานไม่ได้เปรี้ยว ถ้าเป็นยอดมะพร้าวมันยังมีรสหวานนะพี่หนูนาเคยกินอยู่
ใช่ แต่นี้จืด
อันนี้เป็นจืดๆครับ ไม่มีรสชาติ แต่อันนี้เอามาแกงใส่เนื้อบ่ครับ
แกงให้พี่หนูนากินอยู่
อืม
อ้าวก็ชอบพี่หนูนาชอบกินของแปลกๆเนาะ
<laughs> เชื่ออยู่ ผมเชื่ออยู่ <laughs> แม่บ้านเนรมิตให้ทุกอย่างฮะ
นี่ก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกอะนะ
เออ <laughs> พี่หนูนาก็นั่งกินครั้งแรกครับ
มานั่งกินอยู่เนี่ย ยอดปาล์มนี้
อืม
ยอดปาล์ม
แกงยอดปาล์ม
อ๋อ
ก็อร่อยเหมือนยอดมะพร้าวนี่แหละ
ไอ ปาล์มที่ปลูกกันตรงทางเข้ามาปาล์มน้ำมันน่ะนะ
ปาล์มตรงนี้แหละ
ใช่
จ้ะ
อุ๊ไม่เคยกินเหมือนกันนะครับ
ต้นปาล์มอะนะ
จ้ะ
อืม
ยอดมัน
มันก็เหมือนยอดมะพร้าวไหม
อืม เป็นอาหารที่ แปลกๆนะครับเราไม่เคยกิน
อาหารแปลกๆไม่ให้พี่หนูนากินหมดเลยแหละที่มาอยู่ที่นี่
เออกิน กินได้หมด
อยากกินแกงยอดมะพร้าวอ่ะ
<laughs> พี่สุดยอดนั่นนะคืออร่อยเลยหวาน
มาก
มันต้องเขาตั้งใจตัดลงมาเลยนะพี่คือตัดต้นทิ้งอ่ะ
ทั้งต้นนะหาซื้อยาก
เพื่อที่จะเอายอดมากินนะ
หาซื้อยากนะ
ปกติแถวบ้านผมนะจะตัด ต้นมะพร้าวก็คืองานบวช ซึ่งตอนที่ผมบวช <laughs> แม่เราตัดต้นมะพร้าว <laughs> จำได้เลยต้นมะพร้าวต้นนั้นนะ
เอามาแกง
เออเพิ่นเอามาตั้งใจเอาลงมาแกง นะครับ เป็นของอร่อย นะฮะ สวัสดีครับ
ทั้งบ้านเลย
หนูกินข้าวยังลูกหึกินข้าวยังครับ
มีคนดูดวงบอกว่าเคล็ดลับชีวิตหนูจะต้องกินยอดมะพร้าว
อืม อืม
หนูไม่รู้ทำไม
อืม
เดี๋ยวจะเอามาให้กิน เดี๋ยวก็เอามาให้กิน ถ้าอยากกิน
ไป
ใส่ตู้เย็นรู้
เอา
อืมโนอาโนอา
แต่ไม่ได้เอามา
โนอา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 
ไปไหน
อุ้มหน่อย
เอาค่ะลูก
จะแกงใส่อะไร
ไม่มีอะไรให้หนูกินเลยอ่ะ
จะแกงใส่อะไรดี แกงใส่ไก่บ่
อะไรหรอ
ยอดพร้าว
หึ
จัดไป
หึ
นี่ไงไก่เรามีเป็นตัวหนึ่ง
หึ หึ
เดี๋ยวค่อยแกง
อ้าไม่ให้เล่นหรอก <laughs> เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น
อันนี้คือ เดี๋ยวบวบนี่ก็คืออยู่ข้างบ้านใช่ไหม
จ้ะ
ไป
โอ้โหนี่อาหารที่บอกว่าไม่ต้องไปหาซื้อเลยเนาะคือข้างบ้านเราเองเลยอ่ะ
มีแล้วก็บ่ซื้อแล้วเนาะ
มันต้องเหยียดอันห้างบวบให้ <laughs> ปลูกให้เราเอาไว้ตรงนั้นนะพี่ในบ้าน
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
มีแล้วก็บ่ซื้อ
เออ ป้าเดี๋ยวนะ
ของเรามีทั้งนั้นเลย
ผมนับดูสมาชิกบ้านหลังนี้ก่อนมีหนึ่ง <laughs> สองสามสี่ห้าตัว ไม่ต้องหาเลี้ยงไหนๆแล้วครับเขาไม่ไปไหนเลยครับ
กลับไปสองตัวแล้ว
โอ้กลับไปสองตัว เมื่อวานนี้ผมเห็นตัวหนึ่งพี่หนูนาใส่เสื้อให้เขาใช่ไหมตอนแรกผมตกใจเอ้าขนุนไปกับพี่หนูนาแล้วทำไมตัวนี้มันมีเสื้อ <laughs> นั่งอยู่งง เพื่อนเพื่อนขนุนมีเสื้อด้วยครับเมื่อวานนี้นะ
วันนั้นฝนตก
โอ้
เอาหนาว
กลัวหนาว
เห็นเขาหนาวขึ้นมาเลยเอาของให้เขา
โอ้ เพื่อนอยากเล่นกับเขาอันนี้ก็
อยากออก
<laughs> อยากออกอยากเล่น
ไม่ถ้าออกมาแล้วไม่ว่าหรอกนี่วิ่งแบบ ไม่มีใครมาวิ่งตามเจ้าเลย
พี่หนูนาก็สุดท้ายก็ต้องได้อาบน้ำให้ครับถ้าปล่อยออกมานะครับ อยากเล่นกับเขานะแต่
แต่ค่อยเอามาเล่นนะลูกนะ
เดี๋ยวค่อยเล่นเป็นช่วงๆเอา หรือไม่งั้นก็จับเพื่อนๆเข้ากรงให้หมดเลย <laughs> เนี่ยอันคอกใหญ่เราเข้าให้หมดเลย เล่นอยู่กับน้องนะฮะ รับรองไม่ต้อง ไม่เปื้อนนะไม่เปื้อนเพราะว่าเขาเล่น ช่วงนี้ดีหน่อยนะครับ ฝนตกนะครับ ต้นไม้ก็เราก็ไม่ต้องดูแลนะครับอยู่บ้านก็สบายเลยครับผมก็มีหน้าที่แค่ ตื่น ทำกับข้าวนะครับวันนี้ก็ตื่นสวยๆนะก็เลยมาบ้านพี่หนูนาสวยๆนะวันนี้ <laughs> แบบ slow ชีวิต slow life แบบว่าตื่นเช้าหลายๆวันมันเพลียบางทีก็เลยวันนี้สายๆหน่อย อันนี้เห็นมีปลาด้วยอันนี้สิเห็ดอย่างกินครับแม่บ้าน อ๋อที่ดังไฟอยู่นี่คือสิปิ้งปลา อ๋ออันนี้ปลาทูยักษ์บ่ครับ
ยาก
อ๋อนี่นะครับ ก็จะปิ้งปลานะครับ เห็นเขาปิ้งใส่อันนั้นบ่แม่นแม่บ้านใบตองเนาะกลิ่นมันจะหอมๆเนาะ
อืม
เออปิ้งปลาทูใส่ใบตองนะครับ และอันนั้นต้มยังครับ
ต้มม้ามต้มปอด
อ๋อม้ามปอดนะครับโอ้ มีแต่เมนู
น้ำปอดแล้วปอดแล้วไปต้ม
มีแต่เมนูเจริญอาหารนะครับ <laughs> เป็นตาน้ำหนักขึ้นเลยแม่บ้านนี่กับข้าวแซ่บ <laughs> แม่บ้านเห็นกับข้าวแซ่บ <laughs> จะขยายรูปร่างตามแม่บ้าน <laughs> กินแซ่บนะฮะกินแซ่บ
อันนั้นไม่นะ
เออ ไม่เห็นซ่อนนะซ่อนไปไหนครับช่วงนี้ครับ
ไปทำงานกับ
ทำงานกับพ่อ
อ๋อไปทำงานกับพ่อแล้วนะฮะอ๋อ
พ่อ
นะก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะฮะอัปเดตคลิปแรกของวันนี้นะวันนี้เห็นช่างมาทำงานนะเดี๋ยวเราไปอัปเดตในช่างครับนะเขาทำบันไดทางขึ้นนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สรุปกินข้าวหรือยังวันนี้